รูปแบบการปรับปรุง หลอกไม่ให้มีการปฏิรูป
อืม ค่ะ
ประชาชนต้องไม่ตกหลุมพรางอันนี้นะฮะเขาจะเสนอรูปแบบอย่างนั้นอย่างนี้ยื้อเวลาไปอีก5
ค่ะ
ปี 10 ปี
ค่ะ
เหมือนที่เคยเปลี่ยนจากกรมตำรวจมาเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ค่ะ
แล้วบอกจะมีกตตลคอยตรวจสอบล้วนแต่ปาหี่ทั้งสิ้น
อืมค่ะ
นะฮะกรรมการตรวจสอบตำรวจประจำโรงพักต่างๆเนี่ยนะฮะมีว่าเป็นสปอนเซอร์ ตรวจสอบอะไรไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาไม่ได้เขียนให้มีอำนาจอะไร
ค่ะ
ตอนนั้นก็หวังที่จะออกจากกระทรวงมหาดไทยมาเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ
นะครับขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรีตอนนี้ก็เลยไม่มีใครตรวจสอบ
ค่ะ
งานตำรวจเลย
อืม
พระนายกท่านก็ไม่มีเวลาโดยหลักการเนี่ยนะฮะเมื่อก่อนยังมีรัฐมนตรีมีปลัดกระทรวงมหาดไทยถึงจะไม่ได้เป็นผู้บัญชาที่ชัดเจนนักแต่ว่ามีเรื่องร้องเรียนอะไรอย่างว่าคุณสมยศเนี่ยเรื่องปัญหาถอดยศเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นสมัยก่อนอยู่กระทรวงมหาดไทยก็ร้องเรียนไปที่ปลัดกระทรวงมหาดไทย
ค่ะ
ได้ร้องเรียนไปที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้
ค่ะ
ก็ให้สอบสวนตั้งกรรมการฝ่ายผู้ตรวจราชการกระทรวงมาสอบสวนยังได้เลย
ค่ะ
แต่ปัจจุบันนี้ขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรี นะฮะ ก็บอกว่ามีผู้บัญชา2คนก็คือ ท่านนายกรัฐมนตรีกับรองนายกรัฐมนตรีที่ดูแล
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็เรื่องเนี่ยมันเป็นวาระของการปฏิรูปถ้าเราปล่อยอย่างนี้นะฮะบ้านเมืองเราจะพินาศเลยผมพูดได้เลย
ค่ะ
นะฮะการละเมิดกฎหมายเนี่ยมันจะพบเห็นตามตาอย่างเมื่อก่อนที่เห็นว่า ตู้ม้าเนี่ยมันหมื่นหมื่นตู้เป็นหมื่นตู้นะฮะ 20,000 ตู้เนี่ยมันไม่ใช่น้อยนะมันตั้งทุกตรอกซอกซอยและแม้กระทั่งต่างจังหวัด
ค่ะ ค่ะ
เชื่อไหมฮะว่าช่วงที่มีตู้ม้ามากๆเนี่ยตำรวจถึงกับบ่นเลยว่า ไปตรวจที่ไหนไม่ได้เลย
อืมค่ะ
ซอยนี้ก็ตู้ม้าซอยนี้ก็ตู้ม้าชาวบ้านเขาก็ด่า
เออ ค่ะ
นะฮะอะไรอย่างนี้
อืม
มันเป็นสภาพที่แย่มากนะฮะ
ค่ะ
และความยุติธรรมในการสอบสวนดำเนินคดีอาญานี่ก็เป็นที่ทราบกัน
ค่ะ
นะครับไม่รับแจ้งความสอบก็ไม่ยุติธรรม นะฮะอย่างคดีที่ตำรวจคนหนึ่งร้อยตำรวจเอกยิงนาวาเอกรองเจ้ากรมอิเล็กทรอนิกส์ที่สน.ห้วยขวาง
ค่ะ ค่ะ
นะคดีเนี่ยศาลชั้นต้นยกนะที่ฟ้องไปนะที่จับส่งอัยการฟ้องเนี่ยสุดท้ายศาลชั้นต้นยกนะฮะอุทธรณ์ยกฎีกาก็ไม่รับฎีกา
ค่ะ อืม
ในข้อเท็จจริงจบไปแล้วนะฮะหมายความว่านาวาเอกคนนี้รองเจ้ากรมอิเล็กทรอนิกส์คนนี้
ค่ะ
ถูกยิงเสียชีวิตโดยที่ไม่ทราบว่าใครเป็นผู้กระทำความผิด
ค่ะ
นะฮะนี่คือจุดอ่อนนะในระบบงานรักษากฎหมายของประเทศเราพอพูดถึงเรื่องตำรวจเนี่ยผมอยากจะให้พูดถึงระบบงานรักษากฎหมายอย่าไปมองเฉพาะตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะงานรักษากฎหมายเป็นระบบงานทั้งหมดซึ่งจะต้องประกอบด้วยข้าราชการกระทรวงทบวงกรมอื่นด้วย
ค่ะ ค่ะ
อย่างยกตัวอย่างง่ายๆนะฮะที่เป็นข่าวอยู่วัดกัลยาณมิตรเนี่ย
ค่ะ
นะครับเจ้าวาดเนี่ยแกก็สั่งทุบโบราณสถานไปเยอะแยะเลยตั้ง20กว่ารายการ
ค่ะ
ปรากฏว่ากรมศิลปากร ไปแจ้งความดำเนินคดี สั่งไม่ฟ้องหมดเลย
อืมค่ะ
สั่งไม่ฟ้องหมด
ค่ะ
นะฮะสั่งไม่ฟ้องโดยผิดกฎหมายด้วย
อืม
ก็ยังเป็นเรื่องที่คาอยู่ที่ปปช.
ค่ะ
นะฮะอ้างว่าเจ้าวาดเนี่ยไม่มีเจตนาที่จะทำลายโบราณสถาน แล้วก็หาว่าเป็นการ ไปทำลายเพื่อบำรุงศาสนา
ค่ะ
เพื่อจะพัฒนาวัด
อืม
ก็เป็นเหตุผลพิเรนพิเรน ก็อยู่กันแบบเนี้ยมันต้องปฏิรูปครับทั้งอัยการด้วยนะครับ
ค่ะ
คือเราเนี่ยให้ความสำคัญในกระบวนการยุติธรรมในชั้นศาล แต่ความจริงต้นทางเนี่ยคนที่จะเอาคดีไปสู่ศาลนี่ก็คือพนักงานสอบสวนนะ พนักงานสอบสวนแล้ว อย่างที่เรียนเมื่อกี้ว่าทุกกระทรวงทบวงกรมจะต้องมาอาศัยพนักงานสอบสวนหมดเพราะกฎหมายบังคับไว้เช่นนั้น
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ส่วนนี้จะต้องปฏิรูป
อืม
นะฮะปฏิรูปให้ข้าราชการในแต่ละกระทรวงทบวงกรมนี่เขามีอำนาจสอบสวนส่งอัยการฟ้องศาลได้
ค่ะ
ไม่ต้องพึ่งตำรวจ
อืม
และระบบตำรวจมีปัญหาอย่างนี้นะฮะทุกกระทรวงก็มีปัญหาไปหมด
ค่ะ
คุณโยมมองเห็นภาพใช่ไหมฮะเพราะต้องมาพึ่งพนักงานสอบสวน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทั้งความเข้าใจทั้งประสิทธิภาพทั้งความสุจริต ถ้าสมมติไปดำเนินคดีเรื่องอาคารกับ ผู้บัญชาของเขาตำรวจเนี่ยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้บัญชาเขาก็มาสั่งได้
อืม
ช่วยดูน้อยนู่นนี่อะไรก็แล้วแต่ นะเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำงานสอบสวนเนี่ยพนักงานสอบสวนให้เป็นงานที่สุจริต
ค่ะ
นะสุจริตและมีประสิทธิภาพและนี่เป็นหัวใจของการปกครองระบอบประชาธิปไตยเลยนะฮะ
ค่ะ
เพราะประชาธิปไตยคือการปกครองโดยกฎหมาย
ค่ะ
แต่กฎหมายเป็นกระดาษนะฮะ
อืม
มันไม่มีขาไปเดินไปจับใครไปทำให้ใครมาดำเนินคดี
ใช่ ค่ะค่ะ
ก็ต้องอาศัยกระบวนการนะฮะในการบังคับใช้กฎหมายเริ่มตั้งแต่ การกล่าวโทษนะฮะสอบสวนจับกุมส่งอัยการฟ้องศาล
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ ในส่วนถ้าหากว่ากระบวนการตรงนี้มีปัญหาซะแล้วเนี่ย ระบบประชาธิปไตยก็มีปัญหาทั้งระบบ
ค่ะ
ก็ล้มเหลวทั้งระบบ
อืม
ครับ
ค่ะท้ายนี้ค่ะอาจารย์คะพอพูดถึงเรื่องการปฏิรูปหรือว่าการอยู่ต่อก็ตามเนี่ยกลายเป็นว่าไม่ใช่เรื่องของคนไทยอย่างเดียวละกลายเป็นเรื่องของต่างชาติด้วยต่างชาติมองประเทศไทยเข้ามาเนี่ยตอนนี้คือกระแสเป็นอย่างไรบ้างคะอาจารย์แล้วจะทำรัฐบาลอยู่ได้จริงหรือเปล่าคะอาจารย์
คือต่างชาติเองถามว่ามีอิทธิพลไหมต้องพูดตรงๆว่ามีพอสมควรเพราะว่าคือคนไทย
ค่ะ
เศรษฐกิจไทยเนี่ย เป็นระบบที่เรียกว่าเศรษฐกิจระบบเปิดก็คือว่ามีความสัมพันธ์กับต่างชาติณวันหนึ่งที่ถ้าตัวของต่างชาติปิดล้อมทางเศรษฐกิจไทยไทยเองจะอยู่ลำบาก
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่าของเราเนี่ยเราพึ่งเศรษฐกิจที่มาจากต่างชาติเรียกว่าค่อนข้างเยอะ
อืม ค่ะ
เราไม่ได้มีระบบปิดที่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวของตัวเอง
ค่ะ อืม
นะครับเราไม่ได้เคยมีบทเรียนในเรื่องของการปิดประเทศ
ค่ะ
เราเปิดประเทศมาโดยตลอด
อืมค่ะ
ฉะนั้นตัวชุดความรู้ของการที่จะอยู่ได้โดยการปิดประเทศเราไม่มี
ค่ะ
เมื่อเราเรียนรู้ที่จะอยู่แบบเปิดประเทศมาโดยตลอดเราก็จะพึ่งพาเรื่องของการส่งออกเราจะพึ่งพาโดยที่ออกแบบประเทศของเราให้มีแหล่งท่องเที่ยวมากๆเพื่อดึงเงินจากนักท่องเที่ยวมา
ค่ะ
เรามีลักษณะของการที่พึ่งการลงทุนจากต่างชาติที่พูดมาทั้งหมดถ้าต่างประเทศเห็นว่า เราเนี่ย สภาพแวดล้อมทางการเมืองของประเทศไทย ไม่เหมาะสมสำหรับการลงทุนไม่เหมาะสมสำหรับคนที่ประเทศเขาจะมาอยู่เนี่ย
ค่ะ
เขาปิดล้อมเราเนี่ยถามว่าเราอยู่ได้ไหมเราอยู่ไม่ได้
อืม อืมค่ะ
ซึ่งตรงนี้เองหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของความเป็นประชาธิปไตย
ใช่ค่ะ
ซึ่งความเป็นประชาธิปไตยถามว่า แต่ต่างชาติก็ยอมรับ
อืม
นะครับยอมรับว่าเขาก็อ่านออกเหมือนกันถ้าวันนั้นไม่มา
ค่ะ อืม อืม
ปัญหาก็เป็นวิกฤตไปอีกแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นต่างชาติเองก็ให้โอกาสนะ
ค่ะ
ถามว่าให้โอกาสไหมให้โอกาส
อืม
ให้โอกาสแล้วก็ ดูแบบห่างๆแต่ว่าต่างชาติก็จะมีเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศเขาก็จะมอง
ค่ะ อืม
อย่างน้อยสุดเขาก็ต้องมีท่าทีเพราะเขาก็ต้องมีประชาคมของเขาที่จะต้องรับผิดชอบให้การดูแลเหมือนกันเขาก็ต้องแสดงท่าทีออกมา
ค่ะ อืม ค่ะ
ท่าทีที่อันที่หนึ่งก็ต้องเป็นประชาธิปไตยจะต้องมีการเลือกตั้งจะต้อง1 2 3 4นะครับเขาจะพูดแบบนั้นเขาก็จะมาดูหลายๆอย่างทีนี้ประเทศไทยเองถามว่าจุดอ่อนมีไหมจริงๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าพูดแบบความเป็นธรรมวันนี้ปัญหาของวันนี้คือปัญหาที่เกิดจากปัญหาที่สะสมมามันมีภาวะที่เรียกว่า
ค่ะ
latency ก็คือแอบแฝงมันไม่แสดงผลในรัฐบาลที่ผ่านมาเรากู้เงิน
อืม
เมื่อ10ปี20ปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ตอนนั้นเรามีเงินเยอะเราใช้จ่ายฟุ่มเฟือยได้แต่ว่าพอถึงช่วงเวลาของการใช้หนี้
อืม ค่ะ
เราอาจจะวิกฤตก็ได้
อืม
นี่คือเวลานั้นนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นวันนี้ก็คือปัญหาที่สะสมมาจากอดีตแต่เพิ่งค่อยๆสำแดงผลมาทีละจุดทีละจุด
อืม ค่ะ
และรัฐบาลที่มาในภาวะวิกฤตมาบริหารประเทศในภาวะวิกฤตแบบนี้
ค่ะ
จะต้องคิดในเชิงของการจัดการในภาวะวิกฤตแต่สิ่งที่เกิดขึ้น
อืม
ถึงมีคำว่าต้องปฏิรูปสังคม
อืม
ปฏิรูปการเมืองปฏิรูปอะไรก็ตาม
ค่ะ
นั่นคือแนวคิดเรื่องการปฏิรูปแปลว่าเปลี่ยนในเชิงโครงสร้างแต่สิ่งที่ทำมาปรากฏว่า
ค่ะ
สิ่งที่ควรจะทำก็คือการปฏิรูปเชิงโครงสร้างแต่สิ่งที่ทำมาคือการจัดระเบียบสังคม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นการปรับปรุงเล็กๆน้อยๆถามว่า
อืมค่ะ
มีผลงานไหมมีแต่ผลงานในระดับที่เรียกว่า
ค่ะ
ควรจะเป็นในระดับรัฐมนตรีทำ
ค่ะ
งานที่เป็นระดับกระทรวงทำ
อืม
ก็คือการจัดระเบียบสังคมแบบต่างๆชุดต่างๆซึ่งทำกันเยอะแยะเลยถามว่ามีไหมมีผลงานตรงนั้นซึ่งเดิมทีที่ผ่านมาพลเรือนทำไม่ได้วันนี้ทหารมาก็มาทำการจัดระเบียบแท
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นตัวของข้าราชการพลเรือนเหล่านั้นนั่นคือการจัดระเบียบแต่ในเชิงของการปฏิรูปโครงสร้างเนี่ย ไปมอบอำนาจนี้ให้กับสปช.ไปมอบอำนาจนี้มีการคานกันกับสนช.
ค่ะ
แต่ว่าตรงนี้เองเนี่ยสิ่งที่ขับเคลื่อน
อืม
ในเชิงของการปฏิรูปพอไปอยู่กับคนนอก
ค่ะ
ที่ไม่มีอำนาจ
อืม
คนที่มีอำนาจมาทำการจัดระเบียบสังคมทำได้ดีด้วยแต่คนที่จะมาออกแบบโครงสร้างเนี่ยมันจะต้องไว้วางใจกันจะต้องเข้าใจกัน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ปรากฏว่าเข้าใจกันหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้ก็คือว่ายังไม่เห็น
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ ก็ข้อสรุปตรงกันสองด้านคือในเรื่องของการปฏิรูปเนี่ยยังไม่เห็นเลยแทบจะไม่เห็นเลยด้วยซ้ำที่เป็น
ยังไม่เห็น
รูปธรรมแต่ว่าที่เห็นก็คือเป็นเขาเรียกเป็นแค่การจัดระเบียบสังคมให้ดีขึ้น
ครับ ครับ
ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณวิรุธคะต่างชาติมองไทยเข้ามาคิดว่ามันน่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นไหมคะเพราะว่าตอนนี้ทั้ง ICAO EU แล้วก็นี่ก็จะมีเรื่องของรายงานการค้ามนุษย์จะเข้ามาอันนี้เป็นเขาบีบเราหรือเปล่า
คือเขาพูดตามจริงไม่ใช่เขาบีบเรานะฮะ
ค่ะ
เราเนี่ยอยู่กับความลวงนะฮะ
ค่ะ
ระบบราชการเราเนี่ยมีข้อมูลหลายตัวที่มันเป็นข้อมูลเท็จนะ
อืมค่ะ
ฮะโดยเฉพาะในเชิงสังคมเนี่ยนะครับ อันนู้นก็ดีอันนี้ก็ดีนะฮะแต่เวลาต่างชาติเขาประเมินมานะฮะองค์กรที่เขาเชื่อถือได้เขาประเมินมาเขาก็คือฝรั่งเนี่ยเขาจะไม่ค่อยโกหก
ค่ะ
นะฮะพอเขาประเมินมาเราก็โวยวายเว้ยเราทำดีเรานู้นนี้แล้วทำไมถึงประเมินแบบนี้นะฮะไม่ว่าเรื่องของ
ค่ะ
ICAO ก็ดีเดี๋ยวก็เรื่องค้ามนุษย์นะฮะที่ผ่านมา เราก็บอกเราทำดีนู่นนี่แต่ฝรั่งเขามองอยู่
อืม
นะฮะเพราะใครก็ตามที่บอกว่าอย่าไปสนใจต่างชาติมันไม่ได้หรอกครับประเทศเราเล็กนิดเดียวไม่ใช่ประเทศใหญ่นะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วเขาก็ยึดหลักเรื่องของการปกครองระบอบประชาธิปไตยบางประเทศก็ถึงขนาดมีกฎหมายที่รองรับไม่ให้คบค้าสมาคมกับประเทศที่ทำการปฏิวัติรัฐประหาร
ค่ะ
นะฮะมันเขาก็ไม่พูดตรงไปตรงมานะแต่เขาก็เฝ้ามองว่าเมื่อไหร่นะฮะบ้านเมืองจะเข้าสู่กรอบของความถูกต้อง
อืม ค่ะ
จะไม่แคร์เขาไม่ได้หรอกครับทุกวันนี้เนี่ย เรามีความสงบ
ค่ะ
แต่เรายากจนนะฮะเพราะเราส่งออกไม่ได้
อืม อืมค่ะ
เขาไม่ซื้อของเราเขาไม่ให้เครดิตไม่ให้
ค่ะ
คือจากเกรด A ก็เป็น B และ BC จะเท่าเกาหลีเหนือหรือเปล่าก็
ค่ะ
จะขนาดนั้นนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องตระหนักนะฮะเราต้องกลับคืนสู่ความเป็นประชาธิปไตยโดยเร็วนะฮะ
ค่ะ
ประชาธิปไตยเนี่ยมันถ้าคนเนี่ยมีความเสมอภาคทางกฎหมายเศรษฐกิจเสมอภาคกันเหมือนบางประเทศนะฮะอย่างประเทศยุโรป นิวซีแลนด์ออสเตรเลียอย่างนี้ก็ดีนะฮะแต่ถ้าทางเศรษฐกิจยังไม่ได้ก็ขอความเท่าเทียมทางกฎหมายก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะอันนี้เป็นความสุขที่สุดเลยนะครับแต่ทุกวันนี้ไม่บางคนอยู่เหนือกฎหมาย
ค่ะ
นะครับเห็นไหมคนในเรือมีใครติดคุกบ้างนะ
อืม ใช่
คนนั้นก็หนีคนนี้ก็หนี
ค่ะ
นะฮะ อะไรก็แล้วแต่หนีประกันสู้คดีหลุดชั้นตำรวจชั้นสอบสวนหลุดชั้นศาลอะไรก็แล้วแต่ นะฮะกระบวนการตรงนี้เรามีจุดอ่อนมาก
ค่ะ
เพราะหัวใจของการจะลงโทษใครคือการรวบรวมพยานหลักฐาน
ค่ะ
แต่บุคลากรหรือว่าเจ้าที่ของรัฐที่มีหน้าที่ในการรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ย ไม่ได้ทำหน้าที่หรือทำหน้าที่ไม่มีประสิทธิภาพหรือไม่สุจริตเนี่ย นะฮะมันก็ไปไม่ได้มันก็ลงโทษใครไม่ได้ ศาลท่านก็นั่งรอไปท่านก็มีความสงสัยท่านก็ยกสงสัยก็ยกนะฮะเพราะฉะนั้นข้าราชการของรัฐเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะผู้รักษากฎหมายตำรวจเนี่ยมีหน้าที่ต้องรวบรวมพยานหลักฐานนะฮะให้ศาลเนี่ยนะครับมีความมั่นใจในการลงโทษอันนี้คือหัวใจ นะครับผมว่าต้องฟื้นฟูระบบงานรักษากฎหมาย
ค่ะ ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะการสอบสวนที่ทางการบริการ ทางด้านยุติธรรมเนี่ยนะฮะเสนอให้แยกงานสอบสวนออกจากตำรวจแห่งชาติให้เป็นอิสระ
ค่ะ
นะฮะ ก็ถูกปรับแก้ถ้อยคำมาเป็นให้เป็นอิสระแต่อาจจะอยู่ในตำรวจแห่งชาติแต่การสัมมนาของสนช.เมื่อวานแล้วโดยมีฝ่ายตำรวจเนี่ยไม่ได้พูดประเด็นนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแต่ว่าเวลาไปพูดในการบริการก็บอกว่าจะให้เป็นอิสระอย่างนู้นอย่างนี้ แค่จะให้เป็นอิสระในตำรวจแห่งชาตินี่เขาก็ยังรับไม่ได้เลยฮะ
ค่ะ
เช่นว่าจะไม่ให้หัวหน้าสถานีผู้กำกับเนี่ยมีอำนาจในการสั่งสำนวนคือสองสายแยกกันไปกองบัญชาการ มีกองบัญชาการสอบสวนแยกไป นะครับเพราะ เมื่อกี้คุณโยถามว่ามองยังไงแต่เรื่องต่างชาติเราจะบอกว่าไม่แคร์หรอกครับอย่าไปแคร์ฝรั่งเนี่ยไม่ได้หรอกครับ
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าเขามีอิทธิพลต่อเรามากนะครับแล้วก็เครดิตเราก็จะตกไปแล้วก็ความยากจนหรือ
อืม
เนี่ยปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในขณะนี้ปัจจุบันเนี่ยมีความสงบดูว่าสุขดีแต่ว่าต่อไปจะมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจและมันก็จะนำมาซึ่งความไม่สงบสุขนะครับ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เวลาของรายการสามัคคีประชาชนหมดลงแล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณพันตำรวจเอกวิรุฬห์ สิริสวัสดิบุตรและอาจารย์สังคมคุณคณากรสกุลนักวิชาการภาคสังคมค่ะ วันนี้ดิฉันณัฐสรเลิศเตชะสกุลและรายการสามัคคีประชาชนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ